อ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชม
หลังมา ก๊อฟหลังมาติดกันครับ
ทุกท่านนะครับก็ต้องขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามของ
เอา
พัฒนาการร้อยครับ มาดูคู่สุชิน
ไปที่เลยเอา
กับไผ่น้อยเนาะ
สุชินกับชาตรีครับ
สุชินกับชาตรี นะฮะ
เดี๋ยวพี่เจ๊ด้วย
ก็ถือว่าวันนี้นะครับเรามาดูฟอร์มของ ทางด้านอาจารย์โรจน์ฟันดาบครับนะฮะก็ถือว่ายังห้าวอยู่ ในเหลี่ยมเซิร์ฟฟรีครับถือว่าเป็นทีเด็ดของเจ้าตัว มั่นใจไหมครับอาจารย์โรจน์วันนี้
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจเคยเจอเขามายัง
อาจารย์โลดได้เสิร์ฟก่อนนะครับ อาจารย์โลดครับฝั่งนี้ข้ามฟรีหรือว่าข้าม
นะฮะนี่อาจารย์โรจน์ฟันดาบนะครับ
คนเดียวข้ามคนเดียว อ๋อต่อสองแต้มฝั่งนี้ที่เสิร์ฟก่อนนะครับ เป็นโยนหัวก็ให้
ต่ออาจารย์โรจน์ถึง2แต้มนะครับ
อาจารย์โลดโยนมาให้นี่เลยครับตะกร้อลูกบอล
สุชินและชาตรีนะครับ ค่ายของบางบ่อนะครับ
อาจารย์โยนมาทางนี้เอาลูกใหม่มา
สุชินเนี่ยน่าจะอยู่เสื้อเทาแถบเหลือง
ขอบคุณครับ
แล้วก็ ชาตรีเนี่ยน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ
เอาลูกใหม่โยนได้เลยครับเอาโยนมาดิ
น่าจะเป็นเกมรับ นะฮะ ต่ออาจารย์โรจน์ถึงกับ2แต้มครับน่าจะยื้อกันที่13แต้มนะ เหลือที่11แต้มเท่านั้นนะฮะอาจารย์โรจน์กับเส้นชัยครับ ว่าจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้หรือไม่ครับเราอยู่กันที่ สนามพัฒนาการร้อยครับนะฮะ ต้องรอความพร้อมอีกสักครู่หนึ่งนะครับวันนี้เราอัดในช่อง YouTube ตะกร้อ Official ด้วยนะครับนะฮะ
นักกีฬาพร้อมครับ
วันนี้เพิ่งฝนหยุดครับ
เดี๋ยวสู้ต่อนะครับมันๆนะครับ
เราจะได้เห็นเกมเสิร์ฟของ ทางนั้นอาจารย์โรจน์ฟันดาบครับ
ฝั่งสองได้เสิร์ฟก่อนนะครับ อีกจากในการตกลงมาแล้วนะครับ
ว่าวันนี้เนี่ยมันจะมา full team ได้หรือไม่ครับ
อาจารย์โลดเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับฝั่งนี้เสิร์ฟแปรสุชินข้ามคนเดียวนะครับ
เสิร์ฟไปฝั่งนู้นสุชินข้ามคนเดียวนะครับชาตรีเนี่ยยกล้นเลยไปลูกสอง
ไม่สวนหัวนะครับ ไม่หลุดเป็นสองทั้งคู่นักกีฬาพร้อม0-2
0-2ครับ โอ้อาจารย์โรจน์ครับหลุดง่ายเหลือเกิน
ได้แต้ม
จังหวะนี้ครับต้องบอกว่าหลุดจริงๆ โอ้โห วันนี้เราอยู่ในช่องตะกร้อ Official นะครับ ในช่อง YouTube ครับฝากกดติดตามได้เลย
กีฬาพร้อม ไม่ฟังเหรอครับประกาศไว้คุณฟังหน่อยครับ กีฬาพร้อม1-2
1-2ครับ อาจารย์โรจน์ครับด้านขวา ดึงขึ้นมาแล้วครับนี่แหละฮะโอ้สุชิน เฮ้ยโดนจังหวะนี้ฮะสุชิน โอ้โห สุชินครับ
กีฬาพร้อม2-1
แต้มอยู่ที่2-1ครับ ไปแล้วครับโอ้อาจารย์โรจน์
ข้ามมาเป็นส่ง
จุดเด่นของเขานี่ก็คือเสิร์ฟฟรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลย
กีฬาพร้อม1-2
1-2ครับ อาจารย์โรจน์ นี่แหละฮะ
เปลี่ยนส่ง
โอ้โห ยืนอยู่คนเดียวนี่ต้องบอกว่าเกมเสิร์ฟแปรเนี่ยก็ถือว่ากดดันได้ดีเหมือนกันนะ
กีฬาพร้อม
มาเลยน้องมาเลย แล้วตำ
2-1
แต้มอยู่ที่2-1ครับ อาจารย์โรจน์ ไปแล้วครับสุชินมุดครับโอ้โห เอ้ย จังหวะนี้ครับต้องบอกว่าเราชอบ วงสวิงของ อาจารย์โรจน์จริงๆนะ ดูครับวงสวิง
กีฬาพร้อม3-1
เรามาอยู่ฝั่งนี้กันเลยนะครับ3-1เลย สวิงไปแล้วครับโอ้โห
ก็ออกเป็นส่ง
แต่ถ้าเสิร์ฟไม่กวนนี่ก็ถือว่ายุ่งเหมือนกันนะครับ อาจารย์โรจน์ครับ
กีฬาพร้อม1-3
1-3ครับ
ตะกร้อออก
โอ้โห ชาตรี
ได้นะพี่นะ
คือต้องพยายามเอาลูกเสิร์ฟเข้ามากดดันจังหวะแรกแหละครับ
กีฬาพร้อม 3-1
แต้มอยู่ที่3-1ครับ ไปแล้วครับอาจารย์โรจน์ ชาตรี สุชินครับ โอ้โห
เป็นส่ง
จังหวะนี้ โอ้โหสุชินก็ แก้ไขด้วยกันข้ามด้วยฝ่าเท้ามาก่อนเลยครับ โอ้ เกือบไปแล้วครับถ้าแปรติดเมื่อกี้นี่ก็ยุ่งเหมือนกัน
นักกีฬาพร้อม1-3
1-3ครับ หลงเลยครับจังหวะนี้ ชาตรีมาแล้วเลยครับกับเกมเสิร์ฟด้วน เท้าซ้ายครับ โอ้โห
กีฬาพร้อม2-3
2-3ครับ โอ้โหนี่แหละครับปัญหาเลยครับ อาจารย์โรจน์ครับ ชาตรี สุชินมาแล้วเลยครับ โอ้โหเกมรับครับ อยู่ที่แต้มอยู่ที่3เท่าแล้วครับ โอ้ต้องบอกว่า
พยายามดูหนังโป๊อยู่ขัดจังหวะ
จังหวะเมื่อสักครู่นี่ก็ เป็นปัญหาอีกแล้วครับเนี่ย วันนี้เราอยู่กับช่องตะกร้อ Official นะครับในช่อง YouTube นะครับฝากกดติดตามได้เลย
บ่หาไม่หายังไม่ยืนเลย เจ้าบ้านบ่หา
3-3
3เท่าครับ โอ้ยจังหวะนี้ โดนลูกเสิร์ฟของชาตรีไป2จังหวะซ้อนเลยต้องบอกว่ากดดันได้ดีครับจังหวะลูกเสิร์ฟเมื่อสักครู่ โอ้ชาตรีครับแอดมินเห็นเป็นครั้งแรกครับ เสิร์ฟกวนดีเหมือนกันครับกับเกมรับ
4-3
4-3ครับห่างกันที่1แต้มครับชาตรีมาอีกรอบหนึ่ง โอ้แล้วก็ คือเกมเสิร์ฟด้วยแปรนี่ก็ ถ้าไม่ฟิตและพื้นไม่แน่นจริงๆเนี่ยลำบากเหมือนกันเลยครับ ไปเร็วเหลือเกินเนี่ย แทบที่จะไม่มีได้ลุ้นแล้วเลยครับแต้มแบบนี้ นี่ต้องพยายามดื่มน้ำดื่มท่าเลยครับ จังหวะของ อาจารย์โรจน์ฟันดาบครับ สปีดต้นนี่ก็ถือว่าดีนะอาจารย์โรจน์เตะครึ่งรอบก็ถือว่าดี
5-3
5-3 ครับ อีกแล้วครับนี่จังหวะนี้ โอ้โห แล้วก็ถ้าเสิร์ฟแบบนี้นี่ถึงกับมือเท้าสะเอวเลยครับ โอ้โหแล้วก็ตัดสุดเลย แล้วจะทำยังไงทีนี้
กีฬาพร้อม 6-3
นี่ฮะ ตักขึ้นครับ อาจารย์โรจน์ไปไหนฮะลวนไปหมดแล้วเลยครับกับเกมรับครับ โอ้โหไปไวมาไวเหลือเกินนะ ตอนแรกๆเนี่ยกฎกติกาข้างต้นก็คือทางสุชิน และทางชาตรีเนี่ยต่อให้ทางอาจารย์โรจน์ถึงกับ2แต้มนะครับ
กีฬาพร้อม 7-3
7-3 ครับนิ่งเหลือเกินนะ โอ้โหสุชินครับ โอ้โห จังหวะแบบนี้เลยครับต้องบอกว่างงจริงๆอ่ะ
ต้องมั่นใจนะครับตัวเองก็ไม่รู้ว่าตีไปทางไหนนะครับ
อุ้ย 8-3 เลยครับ ดูครับอาจารย์โรจน์ โอ้อีกรอบครับ นี่แหละฮะเอ้า ยืนอยู่คนเดียวเนี่ยไปไม่เป็นแล้วเลยครับทางด้านของอาจารย์โรจน์ฟันดาบ โอ้โห แล้วก็จังหวะแบบนี้ครับ ต้องบอกว่าต้อง ทำการบ้านให้มาดีได้กว่านี้แหละครับทางด้านอาจารย์โรจน์ต้องรีบกลับมาครับ
9-3
9-3 ครับ6แต้มเลยครับระยะห่างนี้ อาจารย์โรจน์ คือถ้ารับลูกเสิร์ฟได้เนี่ย ถือว่ายุ่งเหมือนกันนะฮะ แต่วันนี้เนี่ยเจ้าตัวรับลูกเสิร์ฟยังไม่ได้เลย
ต่อ9
3-9ครับ อาจารย์โรจน์ ล้อมมาแล้วครับ สุชิน โอ้นี่แหละฮะ ได้เหมือนกันนะฮะกับเกมเสิร์ฟของทางด้านของอาจารย์โรจน์ เกมเสิร์ฟนี่ใช้ได้ครับนะความเป็นมาตรฐานเนี่ยเจ้าตัวก็มอง
กีฬาพร้อม
ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยครับ
4-9
4-9ครับระยะห่างกันที่5แต้ม นี่ฮะโอ้โห
พร้อมเป็นส่ง
แต่จังหวะเกมเสิร์ฟวันนี้นี่ค่อนข้างที่จะ ยังรักษามาตรฐานยังไม่ได้ครับกับเกมเสิร์ฟนะฮะ
กีฬาพร้อม9-4
9-4ครับ5แต้มเหมือนเดิมโอ้นี่สุดเลย คือไม่ต้องวางจังหวะแล้วเลยครับ ทางด้านไมตรีเนี่ย ทางด้านชาตรีนี่เสิร์ฟดีเหลือเกิน ส่วนสูงของชาตรีน่าจะไม่เกิน160นะ อายุก็ค่อนข้างที่จะมีต้องมี 30บวกแล้วครับ
กีฬาพร้อม
แต่วันนี้ต้องบอกว่าทางด้านของชาตรีเนี่ย
10-4
กดดันด้วยเกมเสิร์ฟเท้าซ้ายด้วยนะครับเนี่ย โอ้มองทันจริงๆฮะ วันนี้ครับ
กีฬาพร้อม4-10
4-10ครับ ไปแล้วครับอาจารย์โรจน์โอ้ ดึงขึ้นมาครับ คือสุชินนี่ก็ฉลาดที่จะเล่นนะฮะเป็นนักตะกร้อที่มีไอเดียส่วนมากเนี่ยเจ้าตัว จะเล่นเกมรับมากกว่านะครับทางด้านสุชินจันทร์โสภา
กีฬาพร้อม10-4
14ครับ โอ้อาจารย์โรจน์งานหนักจริงๆวันนี้ นี่เลยครับเกมรับครับ ชาตรี
เป็นแต้ม
ก็ ไม่ต้องไปไหนเลยครับถ้าเกมเสิร์ฟแบบนี้ โอ้ยุ่งเลยครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม11-4
11-4ครับ นี่อาจารย์โรจน์ ต้นเกมเนี่ยต้องบอกว่า ริมเส้นทางด้านเท้าซ้ายเนี่ยยังเป็นปัญหากับเกมรับของเจ้าตัวเลยครับ ต้องพยายามที่จะแก้ไขส่วนต่างนี้ให้ได้ครับกับเกมรับจังหวะแรกของ อาจารย์โรจน์ฟันดาบ ส่วนสูงเนี่ยน่าจะประมาณ170ถึง180เลยครับ
กีฬาพร้อม 4-11
41ครับ7แต้มเลยระยะห่างโอ้ สุชินครับ นี่ฮะ เต็มรอบไหม โอ้โห ขยับขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ
กีฬาพร้อม5-11
5-11ครับอาจารย์โรจน์ อีกครั้งหนึ่งครับโอ้
1แต้ม
กดดันที่การข้ามหัวของสุชินแล้วเลยครับ นี่ต้องอาศัยเกมที่ประติดประต่อแบบนี้เลยครับเพราะว่าเกมรับเนี่ย ยืนอยู่คนเดียวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่ายากอยู่แล้วเลยครับ
กีฬาพร้อม
ต้องพยายามเอาจังหวะแรกด้วยเกมเสิร์ฟเข้ามาแลกเลยครับ
6-11
แต้มตอนนี้อยู่ที่6-11อาจารย์โรจน์ เปิดด้วยแปรครับสุชินโบกมือแล้วครับ โอ้โห ไอเดียของเขานี่ดีเหลือเกินเนี่ย โมเมนตัมตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่สุชินกับ
กีฬาพร้อม11-6
11-6ครับ นี่ฮะ เป็นปัญหาตลอดเลยอาจารย์โรจน์
1ส่ง
เนี่ยถ้ารับทางด้านริมเส้นซ้ายนี่เจ้าตัวก็ถือว่าได้แลกเลยครับ
มาใครมาปะเตียปะ
มา กับปาเตี้ยครับ
ไออาร์มาปะ
ไม่มา
กีฬาพร้อม
เอาเลยครับมาดูอาจารย์โรจน์อีกครั้งหนึ่ง
6-11
6-11ครับ ไปแล้วครับนี่
1ส่ง
โอ้โหจะข้ามไป เหลืออีก2แต้มเท่านั้นครับ นี่ฮะ กับการคว้าชัยของสุชินครับทีมงานของสุชิน
กีฬาพร้อม 11-6
นี่ฮะโอ้ไม่ก้าวแล้วครับ
กีฬาพร้อม6-11
6-11ครับ โอ้อาจารย์โรจน์วันนี้ ต้นเกมนี่เจ้าตัวก็มั่นใจเลยครับในเหลี่ยมนี้ต้องเอาลูกเสิร์ฟเข้ามาแลกครับแต่ โดยรวมแล้วตลอดทั้งเกมครับนะฮะเจ้าตัวหาจังหวะ กดดันด้วยลูกเสิร์ฟยังไม่ได้ครับเพิ่งจะเห็นได้แต้มเดียวเท่านั้น
เสิร์ฟคนเดียวครับ
เสิร์ฟคนเดียวด้วยนะฮะ
กีฬาพร้อม11-6
11-6ครับ ทางด้านขวานี่ก็ไม่มีปัญหาเลยครับ นี่เลยฮะ คือจังหวะส่วนมากเนี่ยริมเส้นซ้ายเนี่ย สร้างปัญหาให้กับอาจารย์โรจน์น่าจะประมาณ4แต้มซ้อนเลยนะครับ กับการรับด้วยเท้าซ้าย
กีฬาพร้อม6-11
6-11ครับ อาจารย์โรจน์ นี่หมุนไปแล้วครับ และต้องบอกว่าเขาเคยชนะดีดีบ้านประขามมาแล้วนะครับ กับนอกรายการนะดีดีเนี่ย
จะพูดเลยมึงกิน
ข้ามหัวนะ ส่วนอาจารย์โรจน์เนี่ยข้ามฟรีเซิร์ฟฟรีนะครับนอกรายการนะ ที่สนามพุทธบูชา 39ก็ยังเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมเลยครับเซิร์ฟฟรีครับอาจารย์โรจน์
7-11
เอกลักษณ์ของเจ้าตัวคือเซิร์ฟฟรีนะครับ
ดีแล้วน้องดีแล้วดีแล้ว
<laughs>
เอาลูกมาเสิร์ฟน้อง เอาลูกมาเสิร์ฟ
กีฬาพร้อม11-7
11-7ครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่ชาตรีโอ้ เอาแล้วเลยครับ
เอาลูกมาเสิร์ฟน้องไม่ต้องห่วงได้เหมือนเดิมแหละ
โอ้โหถ้าเสิร์ฟแบบนี้ฮะ15 นาทีกับ53 วินาทีครับ จะผ่านพ้นประสบการณ์ที่ดีไปได้หรือไม่ครับถูอยู่ที่อาจารย์โรจน์แล้วครับ
กีฬาพร้อม 7-11
71ครับ ไปแล้วโอ้โห เกือบโดนแล้วครับกองเชียร์เมื่อสักครู่ครับ เนี่ยเราอยู่กันที่สนามพัฒนาการ100นะครับกับช่อง YouTube ตะกร้อ Official เนี่ยวันนี้เราทักทายทางช่อง
กีฬาพร้อม
YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกด
11-7
Subscribe กดไลค์กดแชร์กันได้ครับทางช่อง YouTube โลก เรื่องราวของสายกีฬานะครับสุชินแทนโสภาข้ามได้คนเดียวเท่านั้นนะฮะ นะ
กีฬาพร้อม7-11
7-11ครับ อาจารย์โรจน์ครับสุชิน 1-2ครับ โอ้โห เอ้ยไอเดียเขา ความฉลาด การข้ามง่ายๆเล่นทางนะครับ
กีฬาพร้อม
ยังไม่กดจังหวะมากมายนะครับ
11-7
นี่ฮะ โอ้โห โอ้โห ตอนแรกๆเนี่ยริมเส้นซ้ายเนี่ยเป็นปัญหาเลยฮะ
ต้องยอมรับก่อนว่าช่วงแรกเขาเสิร์ฟคนดีนั่นแหละ ถ้าช่วงแรกเสิร์ฟไปกินมันไงจบเลย
โดยเฉพาะริมเส้นซ้ายนะเขา
ใช่เสิร์ฟดีมาก
ก็เสิร์ฟดีมาก
กีฬาพร้อม
ต้องยอมเขา
7-11
7-11ครับ เอาแล้วครับสุชินครับ
อยู่สังวุฒิน่ะ
โอ้ โห
อยู่สังวุฒิน่ะไอ้กระติบนำไป5-6 แต้มไอ้โรจน์ชนะได้เลยบอกให้
โอ้โหนี่คือเอกลักษณ์ของเขาอีกแล้วครับกับเกมเสิร์ฟฟรีนะฮะแอดมินเห็นประจำเลยนะฮะว่าเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลย
A1 ปากน้ำก็เตะมาแล้ว ไอ้ไม่โรจน์ A1 ปากน้ำมึงยังกินมาแล้วใช่ไหมล่ะ สู้ได้คนนี้
signature ของเขาเลยครับนะเรื่องราวเกี่ยวกับเกมเสิร์ฟฟรีนะครับ
กีฬาพร้อม
ทางด้านของอาจารย์โรจน์ฟันดาบ
8-11
8-11ครับระยะห่างกันที่3แต้ม เอาเลยครับ ดูความสดครับสุชินโอ้โห สุชินนี่ก็พยายามเอาความคล่องตัวมาใช้อีกแล้วแหละครับ
เอาลูกเสิร์ฟอีก
ไม่กดน้ำหนักครับเล่นทางอย่างเดียวครับสุชิน 13 แต้มหรือ12 แต้มครับ
11-8
11-8ครับ อาจารย์โรจน์อุ้ยเปิดได้ซ้ายอีกแล้วครับไล่เอ้ย สุชินครับเปิดหนึ่งครับโบกมือลาแล้วครับสุชิน
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีม
โอ้เรียบร้อยไปแล้วครับผลปรากฏว่ายื้อกันที่12 แต้มเท่านั้นนะครับผลปรากฏว่าทางด้านของอาจารย์โรจน์ฟันดาบครับ แพ้ด้วยสกอร์12-8 นะฮะ
เราเห็นตัวได้เลยนะครับ
ทีมงานของ
เรียกได้เดี๋ยวไป
ชาตรีแล้วก็อาจารย์โรจน์ฟันดาบคว้าเงินรางวัลไปครองครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณและสวัสดีครับ